สวัสดีครับ ก็วันนี้ อ่าผมชื่อแก้วนะครับ วันนี้ผมมารีวิวที่ผมไปผ่าตัดหน้าอกมานะครับ ว่า เป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็จะสามอาทิตย์แล้วก็คือหนึ่งเดือนนะครับ ที่ผมไปทำการผ่าตัดหน้าอกมานะครับ ก่อนผ่าตัดหน้าอกเนี่ย ผม ออกกำลังกายนะครับ แล้วก็ได้เล่นที่อกนิดนึง ก็ พอไปก่อนที่จะก่อนที่จะเข้าห้องผ่าตัดนี่คุณหมอเขาจะทำ marker ก่อนนะครับ ก็ เขาก็ถามผมว่าผมเคยเล่นมาหรือเปล่า เล่นเล่นฟิตเนสหรือเปล่า ผมเล่นอยู่หรือเปล่าบอกเล่นอยู่แล้วผมจะไปเล่นต่อหรือเปล่าหลังจากที่ผมผ่าตัดเสร็จผมบอกผมเล่นต่อนะครับ คุณหมอเขาก็เลยอ้าวงั้นถ้าเกิดสมมติว่า เล่นต่อ ก็ มันก็มันก็หมอก็จะแบบว่าเหมือนกับว่าไม่ทำให้มันเรียบอะครับ คือให้มันแบบเหมือนเป็น เป็นหน้าอกผู้ชายที่แบบมีเนินนิดนึงอะไรเงี้ย อืม คือก็ก็จะเหลือไขมันไว้บ้าง เพราะว่า คือคือหน้าอกของผู้ชายจริงๆแล้วคือมัน มันก็ยังมีไขมันอยู่นะครับ มันไม่ได้แบบ มันไม่ได้แบบว่าไม่มีเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าเขาแค่จะมีกล้ามเนื้อมากกว่าเท่านั้นเองนะครับ คุณหมอเขาก็แต่งให้ผมนะครับ หัวนมของผมไม่เท่ากัน เขาก็ แต่งให้ผมสองข้างเลย นะครับ ก็ ก็ตอนนี้แผลแผลแล้วก็ ที่ทำออกมาคือโอเคสำหรับผมคือมัน perfect อะผมโอเคอะผมผมชอบครับ ชอบมากแล้วก็คุณหมอ ผมว่าคุณหมอทำทำดีมากนะครับ ถ้ายังไง อ่าใครอยากรู้ว่าผมทำที่ไหน คุณหมอท่านไหน นะครับ ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงคือสอบถามผมมาได้ตลอดผมยินดีนะครับ ยินดีที่จะตอบคำถามเพื่อนๆทุกคน ก็ไม่มีอะไรวันนี้ผมแค่มาให้ดูเฉยๆว่า รีวิวเฉยๆว่าผมไป ผมไปผ่าตัดหน้าอกมาได้หนึ่งเดือนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แผลผมเป็นยังไงบ้าง แล้ว ก่อนที่ผมจะไปผ่าตัดหน้าอกเนี่ย ผม ผมจะต้องทำผมจะต้องทำยังไงบ้างตัวเองบ้างก็คือ ผมจะต้องพบจิตแพทย์แน่นอนสองท่าน ถูกไหมครับ แต่คือทางที่ทางทางคลินิกที่ผมไปทำการผ่าตัดหน้าอกเนี่ยคือ ที่ผมก็พบจิตแพทย์ที่นั่นเลยสองท่านนะครับ ที่ทุกอย่างที่นั่นจบเรียบร้อยนะครับ ถ้าใครอยากทราบรายละเอียดก็ ถามผมมาได้นะครับ ผมยินดีตอบคำถามทุกคนนะครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่ครับ